เริ่มต้นทำ Affiliate Marketing ต้องเริ่มอย่างไรกันเนาะมาดูกันค่ะ Affiliate Marketing เนาะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนธุรกิจและส่วนคนทั่วไป เราอธิบายในแต่ละส่วนกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ ธุรกิจต้องมีระบบสำหรับ track ข้อมูลจากลิงก์ของนายหน้าหรือ Affiliator ที่เขามาจอยในโปรแกรมกับเรา เพื่อสามารถแบ่งค่าคอมมิชชั่นจากยอดขายได้ถูกต้องและตรงเวลาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ธุรกิจยังต้องสร้างแบรนด์และความน่าเชื่อถือค่ะ เพื่อให้คนที่ถูกแนะนำมาจาก Affiliator หรือนายหน้าเนี่ยเข้ามาแล้วเขาสามารถมั่นใจได้ค่ะว่าซื้อสินค้าของคุณในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยได้ของจริงนะของแท้นะ เป็นของดีจริงๆนะ ส่วนอีกมุมนึงค่ะ มุมของเราเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปที่กำลังสนใจทำ Affiliate Marketing เราก็ควรจะเริ่มมองหาจากเว็บไซต์ที่เราเข้าเป็นประจำก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยมีช่องทางตัวหรือโปรแกรม Affiliate Marketing ให้เราทำหรือเปล่า อันนั้นเราดูของของเขาแล้วเนาะแล้วเรามาดูตัวเองค่ะ เราเนี่ยเราพูดถึงอะไรช่องทางที่เรามี เราชอบไปเที่ยวไหมเราชอบทานอาหารไหมเราชอบซื้อสินค้าเราชอบซื้อ gadget หรือชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า และคนที่ติดตามช่องของเราเนี่ยชอบอะไร เวลาเราโพสต์อะไรแล้วมีคนสนใจเยอะๆเนี่ยมันคืออะไร เพื่อไปหาสินค้าบริการหรือธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ประเภทนั้น และมีข้อเสนอ Affiliate Marketing ให้เรา แล้วเราก็ไปจอยกับเขาได้เลยค่ะ หากช่องทางที่เรามีอยู่นะคะ มีผู้ติดตามประมาณนึงอาจจะไม่เยอะมาก แต่มีความเฉพาะเจาะจงกับผลิตภัณฑ์ที่ทางธุรกิจของเขาเนี่ยนำเสนอขายอยู่ ย่อมเป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ ที่เราจะได้เซ็นสัญญาเข้าร่วม Affiliate Marketing โปรแกรมของธุรกิจนั้นๆนะคะ เมื่อธุรกิจมีระบบ Affiliate ที่ดีแล้ว และนายหน้าเนี่ยก็มีกลุ่มคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ ธุรกิจที่เสนอขายแล้วนะคะ ก็คือทั้งคู่เนี่ยก็ win-win กันแล้วว่าธุรกิจก็มีของนะมีระบบด้วยนายหน้าก็สามารถนำเสนอสินค้าบริการ ดังนั้นค่ะ ทั้งคู่พอ win ปุ๊บก็รับทรัพย์กันไปตามๆกันเลยค่ะ